สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับ พระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย แล้วก็ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไอจินะครับ ท่านประธานสงฆ์ ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนำทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีล ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรธัญพัฒน์ เกษมฐิติพันธ์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ผู้แทนนะครับนำกล่าวคำถวายบุปผามาลาสวรรค์ คือกัลยาณมิตรบุญเตือน ฟูจิโนะ และกัลยาณมิตรมงคลไทระ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชริยารักษาโรคนะครับ คือกัลยาณมิตรศศิมาพร มิอุรา จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายยานพาหนะนะครับ นั่นก็คือ กัลยาณมิตรนันทิชานะครับ แสงอินทิศักดิ์ กัลยาณมิตรดวงพร ชิมิสึครับ จากนั้นก็กล่าวคำถวายน้ำปานะคือกัลยาณมิตรศิวพร มิยาอุจิ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในภาษาญี่ปุ่นนะครับ คือกัลยาณมิตรทานิโนะ ฮิเดกิ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคำอธิษฐานจิตนะครับภัตตาหาร ได้แก่กัลยาณมิตรกนกวรรณ พดาจิต โดยมีทั้งคนไทยและก็ชาวท้องถิ่นคือชาวญี่ปุ่นนะครับ มาร่วมกิจกรรมงานบุญอย่างอบอุ่นทีเดียว หลังจากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันตักบาตรถวายแด่คณะสงฆ์นะครับ ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ วันนี้กำหนดการรวมกันนะครับของผู้มีบุญในประเทศญี่ปุ่นด้วย ภาคบ่ายครับ เป็นพิธีอัญเชิญริ้วขบวนผ้าป่าสามัคคีฉลองครบรอบ สิบสอง ปี เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ จากนั้นทุกท่านก็เข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองวัดพระธรรมกายไอจิครบรอบ สิบสอง ปี จากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมครับ และเข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และพิธีถวายไทยธรรม ประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับ คือกัลยาณมิตรธัญพัฒน์เกษมฐิติพันธ์ ซึ่งเป็นคณะท่านเจ้าภาพจากประเทศไทยนะครับ เดินทางไปร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ จากนั้นนะครับคณะท่านประธานเอกกองมหาเศรษฐีบรมจักรพรรดิคือ ยังมีกัลยาณมิตรสายพินสุคันธานะครับ นี่คือประธานรองบรมเศรษฐีทรัพย์อนันต์ ได้กล่าวมุทิตาคณะสงฆ์ สิบสอง วัด ทางด้านกัลยาณมิตรชนันพรรสจันทร์นะครับ อดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนะครับ เป็นประธานรองบรมเศรษฐีทรัพย์อนันต์ ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพ สิบสอง คณะ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สิบสอง วัด คณะสงฆ์และคณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ ที่เราได้เห็นชาวไทยและก็ชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นนะครับ มีโอกาสมาร่วมกันสืบทอดอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ความสมัครสมานร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้เราได้เห็นภาพของความอบอุ่นณวัดพระธรรมกายไอจิ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญญากริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาครับ